สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะพามาถามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ่า
EGV โลตัสสาขาโนนม่วงค่ะ ใช่ค่ะ
สาขาโนนม่วง
ใช่ครับสาขาโนนม่วงครับผม
สาขานี่น่าเบิ้งที่สุดครับผมว่าตามที่ผมไปมาหลายหม่องนะครับ
ผมเบิ้งคลิปที่แล้วกับว่าสาขาว่างหันเบิ้งก็ยังว่า แน่
สุดยอดนะครับนี่วันนี้คายอ้อนะครับ เรามีขนมมาให้กินด้วยนะครับ แต่ว่าคัดของคู่กันได้แท้เนี่ยต้องเป็นป๊อปคอร์นเนาะเบื้องหนังเนาะ
อร่อย
ครับ
มากครับผม
เพราะว่าขั้นกินอันนี้ขั้นเวลาผีมาที่กับยีแค้นทางเที่ยงเนาะก็คือป๊อปคอร์นนี่เนาะ
ป๊อปคอร์นสาขานี้อร่อยสุดๆค่ะ ไม่เชื่อลองชิมได้
แบบมือโปร
เดี๋ยว
ทำค่ะ
ทำไมถึงว่ายูนี่อร่อย มันเป็นเพราะคนทำหรือว่าอะไรยังไง
คนทำสวย
โอ้ยมักใจมองนี่แหละว่า
คนทำสวยครับ
สูตรนี่มันก็คือกันบอกครับหรือว่าเรียก
สูตรเหมือนกันครับ
แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มหรือว่าลดเล็กน้อยให้มันอร่อยขึ้น
อ๋อ อาจจะใส่ใจลงไป
ใช่ครับใส่ใจครับ
ถ้าผมว่า
ใส่ใจทุกกล่อง
บ้านอาจจะผิดปกติ
เนาะ
แม่ครับ
แมน อุ้ย สุดยอดนะครับ เป็นไงครับคายอ้อที่ผ่านมา
นี่ไงดูแล้วรีวิว
คนเยอะ
สนุกครับผม
คนเข้ามาดูเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ เพราะว่าสาขานี้ ปล่อยบ่ได้มา
เพราะว่าอยู่ในมอด้วยเด็กเยอะใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเด็กแล้วก็เป็นคน
ไปทำงาน
ในทำงานแล้วก็คนแบบคนแก่คนเฒ่าเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเป็นแฟนคลับใช่
สาวกหมอลำมาดูเต็ม
ใช่ พาลูกพาหลานมาดูก็พา เป็นตากับยายมาดูอะไรอย่างเงี้ย
แปลกบอกกลุ่มนี้มาเบิ่งหนัง
ก็แปลกอยู่นะคะปกติ
เออเนาะ แปลกจากปกติไปเป็นปะ
ใช่
ครับ
ก็อีมีคนเฒ่าเนี่ย มีเด็กน้อยเนี่ย
ใช่ครับ
ปกตินี่เป็นวัยกลางคนกับวัยรุ่น
จะเป็นแบบวัยรุ่นนักศึกษาอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าแบบรายการคนเขาจะมาแบบเสาร์อาทิตย์
คนแก่คนเฒ่าเขาไม่ค่อยมาเพราะว่าแบบ มันไม่ใช่หนังแนวเขาอะไรเงี้ย
อ่า
พอคายอ้อมาเขาก็เลยมาดูกันก็แปลกใจอยู่ที่แบบคน
ศิลปะวัฒนธรรมอีสานเนาะ
ที่เขาก็มาถ่ายรูปกับ
สแตนดี้
ใช่
นี่ครับพี่เน็กกับอุ๋งอิงเฝ้าอยู่นี่ครับ นี่ สุดยอด ถ้ามาซื้อตั๋ว มาซื้อป๊อปคอร์นถ้าจะอยากมาถามหาคนนี้ต้องถามหาว่าจังไงซื้อหยัง
ชื่อหนูเหรอคะ
ใช่
ชื่อเล่นใช่ไหมคะ
แมน
ชื่อเอิญ
อ๋อ น้องเอิญนะครับ
จำให้ได้เด้อสาขาพุ่นก็คือกัน
<laughs> โอ้น้องเอิญคนนี้แหละครับรูปหล่อนี่นะ
ชื่อเก่งครับผม
ชื่อเก่งอ๋อน้องเอิญน้องเก่งเนาะโอ้ย ปล่อยกับบนลองคองลองคองอยู่นี่แหละ รอบนี้จะเป็นแดนเซอร์นะครับสาวน้อยก็อาจารย์ดนตรีเนาะ นะครับมาเบิ้ง นะครับมีเสื้อสวยๆก็จากแม่เพลินเลยครับนี่ ขายของก้อนวันนี้เสื้อที่ใส่อยู่นี่เขาซื้อไปแจกไปแถมได้นะครับ ตัวละ45 บาทนะครับโทรหาแม่เพลินได้เลย0973249365 0973249365นะครับ วันนี้เราจะมารีแลกซ์กัน ดูหนังนะครับ นี่
เอาว่าเป็นน้องสาม
ขนมได้ทุกคนไปล่ะได้ขนมทุกคนไป อ๋อครับโอเค บาสสอบกุ้งเบื้องหนัง
รอบที่เก้า
<laughs> เราที่เก้า
รอบที่เก้าใครจะมาที่ข่อยมาเถอะ
จนมาแล้วจำได้ทุกบทแล้วว่ะ
สุดยอดเลย
เบิ้งรอบเก่ารอบที่เก่าจำได้ทุก
ไป ลงไหนเนี่ยฮะ ลงสี่ ฮะ
ที่สี่
แมน
โรงที่สี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เราเหมานะครับ
นี่ครับโอ้ เมื่อกี้แดนเซอร์ เอาครับตอนนี้หนังฉายแล้วเขาสามารถไทยข้างในได้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป ที่เอียงก่อน เซ็นทรัล โรบินสันยุบัดมือยังคำมือ <laughs> ไปที่เซ็นทรัลนะครับขอนแก่นอุ๋งอิงนะครับพ่อกรรชัยแม่บี ครับแล้วก็อีกหลายคนญี่ปุ่นผมก็บอสโจมานี่เดี๋ยวกำลังมีปัญหาญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นรอบบ่ายสามพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็ตามไปได้ครับเดี๋ยวมีตั๋วแจกหน้าลง ด้วยนะครับ คายอ้อ ฝากพี่น้องน้ำกุ้มปิด17กรกฎาคม17 สิงหาคมนี้นะครับ
นะครับผม
139 บาทบัญชีเดิมมันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับ
เข้าไปได้เยอะ
เดี๋ยวพี่นิกกี้ เดี๋ยวจะพาไปที่ละคอย เอาขนมฝากน้องเอิญอันนี้น้องยังก่อนเนี่ย
อ้ำ
น้องเอิญกับน้องอ้ำ นี่น้องเอิญนะ
โอ้ยหิวข้าวคนเดียวเลยค่ะ
อ๋อครับ
สวยๆนะให้หนูสองกล่องได้ไหม
ได้ครับ เอามีจะค้นหยิบเอาเนี่ย
เอาเก่งอยู่เลย
หยิบไปเลยโอ้โห
ขนม
ไส้เหมือนกันไหมคะ
ขอบคุณครับ
พี่นะ ทำไหม
ได้ละ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือน้ำใจของเขาที่เอาไปเนี่ย แจกเพื่อนเนี่ยคือ เหลียวเบื้องหน้าน้องเอิญแล้วคือแบบญาติบ่ได้กินข้าวเว้นน้ำอิหยังสินะโอ้น้องเอิญเป็นคนบ้านใดก่อน
ขอนแก่นค่ะ
อยู่คนขอนแก่นเลย
อยู่แถวๆเมืองพล
เมืองผล
ใช่
น้องโอ้เดี๋ยวโอ้ยกำลังเสียบไปป้า เนี่ยมันปลื้มใจกับคนให้ได้แบบให้ไปแล้วแบบค้าปากดูเลยเห็นไหม
กินเลย
กินเลย
โอ้น้องอ้ำเป็นคนใส่ เอาน้องเก่งก่อนก็ได้
เป็นคนสารคามเชียงยืนครับ สารคามเชียงยืนครับ
เข้าไปข้างในเลย อยู่ใส่ก่อน
สารคามเชียงยืนครับ
เอาอยู่เชียงยืน
แม่ครับเชียงยืนครับ
เชียงยืน
ครับผม
น้องอ้ำเพิ่งกำลังกินแบบแซ่บแบบนัวอะไรนะพี่น้องแบบโอ้โห แบบว่า
หิวข้าว
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาสิ เดี๋ยวเมื่อหลังหิวเดี๋ยวไอ้มาซื้อให้กินไหม เอ้ย หิว
อายเพิ่นว่าโอ้
ไอ้มาซะ
ไอ้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยส่งไปแล้ว
เอา
เรียบร้อยเห็นป่ะ
เอ้ยค่อย
อ่า
ไอ้
บอกเขาไปเมืองนั่นเนี่ยเขาไปเมืองจะน้อยครับแต่
ไปที่เลย
คนท่านนี้มากเดียว
เออ
สาขานี้
เดี๋ยวไอ้เข้าไปเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวไอ้ออกมาใหม่ไป
เดี๋ยวไปไล่ลุงพ้น ไปไล่มึงมาเห็นป่ะได้ครับไปไล่วางนี่ยังคนไง
ไป
รถบัสแม่น
ขวาขวาขวา ลงสี่ สนับสนุนเราเด้อพี่น้องให้ฮอดจาก100 ล้านเนี่ย ครับ ภาคซองผมคิดว่าทุกอย่างต้อง
เดี๋ยวรถเด็กเขาหน้าไง
คิดว่าเอ้ย
เด็กเขาหน้า
โอ้ยอยากบวชหลายยังวะเนี่ย ฮะ โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีไหมแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ